Good afternoon on Tuesday สวัสดียามบ่ายนะครับ ในวันอังคารนั่นเองนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับมาเข้าแล้วนะนักเรียนครับ เรามาทบทวนกันก่อนเนาะคราวที่แล้วเรามีการเรียนออนไลน์เรื่องอะไรลูก เราเรียนออนไลน์ในหน้าที่เท่าไหร่ เราเรียนในหน้าที่ ห้าสิบสอง นั่นเองใช่ไหมครับ เรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ เครื่องแต่งกายไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบนะครับ เสื้อเชิ้ตสตรี เสื้อกั๊กหรือชุดสูทเนี่ยเราเรียกว่าอะไรนะครับ แล้วเราได้ทำการสอบเขียนคำศัพท์ไปแล้วจาก คิว อาร์ code ที่ครูกำหนดให้นั่นเองใช่ไหมครับ ทีนี้เลยครับวันนี้เรามาต่อกันเลยครับ สิ่งที่เราจะมาเรียนนี้ครับ เดี๋ยวอันก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องต่อมาครับ เราจะทำการทบทวนคำศัพท์ก่อนนะครับคำศัพท์ของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโอเค Everybody please open your book on the table and open page fifty-two นะครับ ให้ทุกคนหยิบหนังสือขึ้นมาและเปิดหน้าที่อะไรลูก open page fifty-two เปิดที่หน้า ห้าสิบสอง นั่นเองนะครับอ่ะเปิดขึ้นมาเลยเด็กๆ เปิดขึ้นมาลูก หน้า ห้าสิบสอง นะครับ เราเรียนกันไปแล้วนะครับคราวที่เรามีการบ้านด้วยเนาะอ่ะทีนี้ครับเนี่ยครับ เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะครับอ่ะพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะ หลายคนเริ่มเปิดแล้วนะครับ เปิดพร้อมนะครับ ชี้ทีละคำครับ number one two three four five six seven eight อ่านออกเสียงตาม native speaker นะครับ ให้เสียงดังฟังชัดเลยนะครับอ่ะโอเค let's go
Page fifty-two. Let's learn more. A. Learn the words. Number one.
A vest.
Number two.
A baseball cap.
Number three.
A blouse.
Number four.
A tie.
Number five.
A suit.
Number six.
Sandals.
Number seven.
Sneakers.
Number eight.
Glasses.
โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการทบทวนแปดคำมา เรามาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับพร้อมกับครูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยว for me a vest a vest แปลว่าเสื้อกั๊กนั่นเอง number two a baseball cap a baseball cap แปลว่า หมวกเบสบอล number three a blouse a blouse แปลว่า เสื้อเชิ้ตของสตรี number four a tie a tie แปลว่า necktie number five a suit a suit แปลว่าอะไรลูก แปลว่าชุดสูทนั่นเองครับ ต่อมา number six sandals sandals แปลว่ารองเท้าแตะ Number seven sneakers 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 แปลว่ารองเท้าผ้าใบ And number eight glasses glasses แปลว่าแว่นตานั่นเองนะครับมา
Page fifty-two.
เรามาต่อเลยครับในครับวันนี้ครับทุกคน look at part B ครับ ทุกคนดู part B นะครับ part B นักเรียนจะพบว่าข้างล่างครับ เราจะมีบุคคลอยู่กี่บุคคลเอ่ยสามบุคคลเห็นไหมลูกสามบุคคลนี้เห็นไหมครับอ่ะมา ทีนี้ครับเดี๋ยวนักเรียนฟังเสียงจาก native speaker เจ้าของภาษานะครับ เราอ่านประโยคตรงนี้ว่าอะไรเราจะอ่านพร้อม ๆ กันนะครับ โดยตามเสียงเจ้าของภาษาเราค่อยอ่านตามครูนะ โอเค พร้อมกันนะครับ
Which one is your uncle?
He's the one in a suit and a tie.
เอามาอีกหนึ่งครั้งนะครับ บางคนอาจจะไม่ทันรอบแรกนะครับ เอามาอีกหนึ่งครั้ง one more time.
Which one is your uncle?
He's the one in a suit and a tie.
โอเค มา มาได้อ่านพร้อมกันครับ มา เดี๋ยวมาเราครูจะช่วยนักเรียนแปลนะครับ เรามาอ่านพร้อมกันความความเข้าใจพร้อม ๆ กันเลยนะครับ มา เอาก็ตามครูครับ Which one is your uncle? Which one is your uncle? He's the one in a suit and a tie. He's the one in a suit and a tie. Which one is your uncle? ถามอะไรลูกเขาถามว่าอะไร คนไหนคืออะไรของคุณ Your แปลว่าของคุณ uncle แปลว่าอะไรลุง คนไหนคือลุงของคุณ ลุงเนี่ยคือผู้หญิงหรือผู้ชายลูกผู้ชายหมายเลขหนึ่งเห็นไหมครับ ผู้ชาย He's the one in a suit and a tie. เขาคือผู้ชายไหม He แทน uncle เห็นไหมครับ He's he apostrophe s คือคำว่า he is. He's the one in a suit and a tie. เขาคือคนที่ใส่ชุดสูทและใส่ necktie เห็นไหมที่ครูชี้ตรงนี้เห็นไหมครับ ผู้ชายใส่เห็นไหมครับใส่สูทใน necktie อ่ะโอเค อันนี้คือบุคคลแรกอ่ะบุคคลแรกเราเรียกว่าอะไรลูก uncle แปลว่าลุงเอามาดูบุคคลที่สองกัน บุคคลที่สองหนูเลยดูดูตามหนังสือนะครับ part B หน้าห้าสิบสองพร้อมกันครับ หน้า ห้าสิบสอง part B คุณจะเห็นว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นลุง และนักเรียนพิจารณาซิหมายเลขสองควรจะเป็นอะไรลูก ควรจะเป็นอะไรครับ ย่าหรือยายนั่นเองใช่ไหมครับมาทีนี้เราจะถามว่าคนไหนคือย่าหรือยายของคุณอ่ะเอาเสียงตามเจ้าของภาษาเลยนะครับ
Which one is your grandma?
She's the one in a dress and a baseball cap.
One more time อีกหนึ่งครั้งนะครับ
Which one is your grandma?
She's the one in a dress and a baseball cap.
อ่ะเรียบร้อยนะครับเราอ่านพร้อมกันครับ Which one is your grandma? Which one is your grandma? Which one is your grandma? คนไหนคืออะไรครับ grandma grandma ย่อมาจากคำว่า grandmother grandmother แปลว่าอะไรลูก ย่าหรือยาย คนไหนคือย่าหรือยายของคุณนักเรียนจะสังเกตนะครับ ความต่างคือคำว่า look like ที่เราเรียนกันมาก่อนนี้ look like หมายความว่าลักษณะ ลักษณะคือลักษณะสีตา ลักษณะสีผมนั่นเอง แต่ถ้าเกิด which one is your grandma คนไหนคือย่าหรือยายของคุณ อันนี้เราพูดถึงลักษณะเครื่องแต่งกายนั่นเองนะครับ ลักษณะเครื่องแต่งกายเช่น สวมหมวก สวมแว่นตา ใส่ชุดสีเขียว สีแดง ใส่ชุดใส่เสื้อเชิ้ตใส่ a blouse เป็นต้นนั่นเอง Which one is your grandma? Grandma ย่อมาจากคำว่า grandmother คนไหนคือย่าหรือยายของคุณอ่ามา ย่าหรือยาย grandma เราใช้คำว่าอะไรลูก she's อ่ะพร้อมกันครับ She's the one in a dress and a baseball cap พร้อมกัน one more time. She's the one in a dress and a baseball cap. หล่อนคือผู้หญิงที่ทำไมครับ สวมชุดอะไรลูก dress ชุดเดรสคือเป็นชุดที่ลักษณะ อย่างที่เราเข้าใจชุดเดรสคืออะไร ชุดที่สีมันเข้ากันที่เหมาะสมกันในชุดเดรสเห็นชุดเดรสไหมครับ ชุดเดรสคุณย่าเห็นไหมลูก เป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ ชุดเดรสสีเหลือง and a baseball cap แล้วก็หมวกเบสบอลนั่นเองเห็นไหมครับ รูปภาพในหนังสือจะชัดเจนมากกว่าบนจอครูนะ อ่ะโอเค มาคือหนึ่งครั้งครับ one more time โอเค one two three. Which one is your grandma? Which one is your grandma? คนไหนคือ grandma ย่าหรือยาย your ของคุณ grandma ย่อมาจากคำว่า grandmother grandmother. She's the one in a dress and a baseball cap. She's the one in a dress and a baseball cap. หล่อนคือคนที่ใส่ชุดเดรสนั่นเองครับ เดรสนี่สีอะไรลูก yellow สีเหลืองเห็นไหมครับ in a dress and a baseball cap และหมวกเบสบอลนั่นเองครับ ต่อมาหมายเลขสามครูดูหมายเลขสามหมายเลขหนึ่งคือ uncle แปลว่าอะไรลูกลุง หมายเลขสองเรียกว่าอะไร grandma ก็คือ grandmother นั่นเอง ย่าหรือยาย หมายเลขสามควรจะเป็นอะไรครับ ลุงคนคู่กับป้านั่นเองอ่ะป้าอ่ะมา เรามาฟังก่อนว่าเสียงที่ถูกต้องเราอ่านว่าอะไรชัดเจนนะครับ โอเคพร้อมนะ
Which one is your aunt?
She's the one in a skirt and a blouse.
อ่านฟังตามเจ้าของภาษาหนึ่งครั้งนะครับ
Which one is your aunt?
She's the one in a skirt and a blouse.
โอเค มา อ่านพร้อมกันนะครับ Repeat with me. Which one is your aunt? Which one is your aunt? เขาถามว่าอะไรครับ Which one คนไหนคืออะไรครับ Your aunt your แปลว่าของคุณ aunt แปลว่าอะไรป้า คนไหนคือป้าของคุณ เห็นไหมครับ คนไหนคือป้าของคุณนั่นเองนะครับ หมายเลขสาม ป้าผู้หญิงหรือผู้ชายลูก ผู้หญิง ผู้หญิงใช้คำว่าอะไร She's She's the one in a skirt and a blouse. She's the one in a skirt and a blouse. หล่อนคือคนที่ใส่ลูก skirt skirt แปลว่ากระโปรง and a blouse และอะไรเสื้อเชิ้ตของสตรีถูกต้องไหมอ่า เห็นไหมครับ เห็นที่ครูวิครูชี้ไหม เสื้อเชิ้ตสตรีสีเขียวอ่อน แล้วก็กระโปรงสีเขียวเซสีเขียวเข้มนะครับ อ่ะ มาอ่านใหม่พร้อมกันหนึ่งครั้งครับ Repeat after me พร้อมกันนะครับ Which one is your aunt? Which one is your aunt? She's the one in a skirt and a blouse. She's the one in a skirt and a blouse. โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรลูก ใครบอกครูได้บ้างเอ่ย เราเรียนเรื่องอะไรบ้างครับ เราเรียนเรื่องการบรรยายลักษณะบุคคลแบบลักษณะเป็นอะไรครับ เครื่องแต่งกายนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับคำถามจะต่างกันอย่างที่เขาแล้วเราเรียนเนาะเขาว่า look like look like แปลว่าลักษณะลักษณะสีผม ลักษณะสีตานะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็น which one is your จุดๆหมายความว่าเป็นลักษณะเครื่องแต่งกายนั่นเองนะครับ ที่ เราสามารถ
Which one is your grandma?
เห็นได้นั่นเองครับสำหรับภาระงานวันนี้ครับในครับ วันนี้เราเรียนกันเนอะลักษณะบุคคลใช่วันนี้ครับ แบบฝึกหัดครับให้ทุกคนครับ หยิบ workbook ขึ้นมาครับ Please take your workbook on the tables and open page fifty-one ให้หยิบ workbook ขึ้นมาแล้วเปิดหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับหยิบขึ้นมาเลย เปิดตามครูนะครับคำสั่งตามนี้นะครับ ให้เราดูรูปภาพแต่ละบุคคลแล้วแต่งประโยคถามตอบเกี่ยวกับลักษณะบุคคล เหมือนที่เราเรียนนี่ which one is your นะครับ โครงสร้างเห็นไหมครับ which one is แล้วตามด้วยประธาน เห็นไหมครับ ดูดีๆนะ ประธานคืออะไร พิจารณาดีๆ แล้วก็ he หรือ she นั่นเองผู้หญิงหรือผู้ชาย The one which หรือ in พิจารณาให้ดีว่าใช้ตัวไหน พิจารณาให้ดีนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาครับ การบ้านนี้เรามี สอง ตอนนะครับ part B และ part C part B ให้เราแต่งคำถามจากคำตอบที่มีให้ในเดียวกัน part C ให้นักเรียนครับดูรูปภาพแล้วเขาจะถามว่า which one is your aunt? คนไหนคือป้าของคุณนั่นต้องรูปภาพนี้ ใครที่ควรจะเป็นป้า ก็คือผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมลูก เขาก็มีคำตอบมาให้เรา แล้วมีทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งคำตอบเนี่ยเขาจะมี สองคำตอบย่อยให้เราเลือก เราก็เลือกหนึ่งคำตอบที่ควรจะเป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดกับผู้หญิงในรูปนี้นะครับ เช่นเดิมเลยเนาะ เดี๋ยวเฉลยครูจะส่งให้ตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ทางไลน์ของห้องนั่นเองนะครับ โอเคใช่วันนี้นะครับก็เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับไอ้ลูก เกี่ยวกับการบอกลักษณะบุคคลเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะลูกนะ เราแยกกันสุดนะเขาที่เรา look like และ look like ก็คือลักษณะ บุคคลลักษณะที่เป็นร่างกาย แต่ถ้าเกิด which one is จุดจุด which one are จุดจุดนั่นก็หมายความเป็นลักษณะบุคคลเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนั่นเองบอกลักษณะบุคคลว่าคนนี้แต่งกายอย่างนี้เป็นใครของเราเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ครับเรียนเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับในวันพรุ่งนี้ครับ tomorrow นะครับ Wednesday ในวันพุธนะครับ เราเจอกันบ๊ายบาย see you นะครับ